ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด เผยตัวตนต่อฉินชวน สอง ฉินชวนมีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวของตัวเองดี แม้ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในช่วงเติบโตของอาชีพการงานบริษัทกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วและมีอนาคตที่สดใส แม้แต่สถาบันอย่างโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวยังกำหนดให้เขาเป็นแบบอย่างสำหรับนักศึกษาร่วมสมัย แต่สิ่งที่เขาประสบความสำเร็จมาจนถึงตอนนี้เมื่อเทียบกับตระกูลเจียนแล้วก็ยังถือว่าเป็นเพียงคนธรรมดา ฉันไม่ได้ชอบนายเจียนอีหลิงกล่าวอย่างรวดเร็ว เธอกลัวอยู่บ้างหากฉินชวนจะเข้าใจผิดคิดว่าเธอตกหลุมรักเขาซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาหลายอย่าง หือ ฉินชวนคิดว่าตัวเขาเองไม่เคยคิดอย่างนั้น บางทีสิ่งที่เขาเพิ่งพูดไปทำให้เจียนอีหลิงเข้าใจผิด ฉันไม่รู้สึกอะไรกับนายเจียนอีหลิงเครียด ฉินชวนหัวเราะอีกครั้งการเผชิญหน้ากับเจียนอีหลิงในวันนี้ทำให้เขาหัวเราะมากกว่าการหัวเราะหนึ่งสัปดาห์ก่อนทั้งหมดรวมกัน แน่นอนว่าการที่แม่มีอาการดีขึ้นนั้นก็เป็นเหตุผลที่สำคัญเช่นเดียวกัน ฉันก็ไม่คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ฉินชวนกล่าว ฉันแค่อยากรู้อยากเห็นว่าทำไมเธอถึงมองฉันในแง่ดีนัก ฉินชวนยังไม่หลงตัวเองที่จะคิดว่าเจียนอีหลิงทำเช่นนั้นเป็นเพราะว่าเกิดความรักในตัวเขา แน่นอนฉินชวนก็ไม่เคยสงสัยในเสน่ห์ของตัวเองเช่นเดียวกันก่อนที่เขาจะเข้าไปในร้านกาแฟเขาก็ถูกเด็กสาวคนหนึ่งทักคิดถึงเรื่องนั้นนับว่าเสน่ห์ของเขาก็ต้องไม่เลวเสียทีเดียว แต่สำหรับเจียนอีหลิงแล้วฉินชวนไม่เคยคิดแบบนั้นเขาแน่ใจว่าเด็กหญิงคนนี้ไม่ได้สนใจในตัวเขาทั้งยังไม่อยากคุยกับเขาอีกด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ฉินชวนอยากรู้ถึงเจตนาที่เจียนอีหลิงถึงได้ทำอะไรแบบนี้ นายมีความสามารถฉันรักเงิน เจียนอีหลิงกล่าวคำว่าฉันรักเงินอย่างจริงจัง เสียงนั้นทั้งหวานและนุ่มนวลแต่เนื้อหาที่คุยกับเธอนั้นเขาไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันไม่เข้ากันเลยแม้แต่น้อย ฉินชวนอดไม่ได้ที่จะชะงักไปอีกชั่วขณะก่อนที่จะหัวเราะอีกครั้ง ฉินชวนในฐานะตัวเอกของผลงานต้นฉบับมีใบหน้าที่หล่อเหลาเมื่อเขายิ้มสาวๆโต๊ะข้างๆต่างก็พากันมองมาที่เขา ดวงดาวสีชมพูเล็กๆในดวงตาของพวกเธอนั้นแทบจะไม่สามารถซ่อนเอาไว้ได้ คำตอบที่ตรงไปตรงมาและชัดเจนของเจียนอีหลิงนั้นเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงสำหรับฉินชวน แต่มันก็สมเหตุสมผลที่สุดจริงๆฉินชวนต้องถอนหายใจด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมมอไปด้วยอารมณ์เจียนอีหลิงเกิดในตระกูลเจียนเช่นเดียวกับพี่น้องของเธอเธอรู้จักการลงทุนและการจัดการทางการเงินตั้งแต่อายุยังน้อย เพียงแค่การลงทุนเธอแตกต่างกันอยู่บ้าง เขาเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เธอลงทุน ถ้าเช่นนั้นผมจึงอยากจะขอบคุณมิตรเจียนจริงๆที่ให้การยอมรับผลิตภัณฑ์นี้ ฉินชวนพูดทีเล่นทีจริง อื้อ เจียนอีหลิงกล่าวแม่ของนายป่วยนายอยากถามอะไร ไม่ฉันเชื่อเธอและเพียงเชื่อมั่นในตัวเธอฉินชวนกล่าวนี่ไม่ได้เป็นความถนัดของฉันฉันยอมอุทิศตนเชื่อมั่นในความเชี่ยวชาญของเธอทั้งหมด นี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยแม่ของฉันได้ ฉินชวนไม่มีความยุ่งยากใจนักในเรื่องอายุของเจียนอีหลิง ตั้งแต่วันที่เขาส่งแม่เขาไปที่สถาบันวิจัยทางการแพทย์หุยหลิงเขาก็ได้เลือกแล้วและก็ต้องเชื่อมั่นคนที่สถาบันวิจัยเลือกมาให้ เจียนอีหลิงเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของสถาบัน ดังนั้นเขาจึงเชื่อมั่นในความสามารถของเจียนอีหลิง นอกจากนี้ฉันจะไม่บอกใครเรื่องเธอ ฉินชวนเสริม ฉินชวนเป็นคนฉลาดเขาได้อนุมานจากการกระทำในครั้งก่อนของเธอว่าเธอไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ความลับเธอ รวมไปถึงครอบครัวของเธอด้วย ถ้าครอบครัวเจียนอีหลิงรู้สถานการณ์ที่แท้จริงของเจียนอีหลิงพวกเขาคงไม่จ่ายเงินให้เขาเป็นครูสอนพิเศษให้เธอ ตอนที่สองร้อยสี่สิบสองหัวใจที่หยุดเต้นโดยไม่ทราบสาเหตุ และถ้าเธออยากให้พวกเขารู้การสอบในวิชาต่างๆของเจียนอีหลิงจะต้องไม่ตกทุกวิชา ขอบคุณเจียนอีหลิงตอบ แม้ว่าเธอจะไม่กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ฉินชวนพูดออกไปแต่มันจะดีที่สุดถ้าฉินชวนสามารถช่วยเธอรักษาความลับได้ ฉินชวนและเจียนอีหลิงคุยกันในร้านกาแฟอีกสักพัก จากนั้นก็ออกจากร้านกาแฟ ฉินชวนไม่ได้เป็นเจ้าของรถดังนั้นเขาจึงไม่ได้บอกว่าจะไปส่งเจียนอีหลิง เพียงแค่เอ่ยคำอำลาเจียนอีหลิงที่ประตูและเฝ้าดูเธอจากไป เมื่อทั้งสองออกจากร้านกาแฟโม่ชีวินก็มองตามพวกเขาจากร้านหนังสือตรงกันข้าม เธอเห็นรอยยิ้มที่ฉินชวนและเจียนอีหลิงแสดงให้เห็นบ่อยๆระหว่างการสนทนา เนื่องจากฉินชวนและเจียนอีหลิงนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง ดังนั้นเธอจึงยังสามารถมองเห็นได้ชัดเจนแม้ว่าจะอยู่กันคนละฝั่งถนนกันก็ตาม โม่ชีวินมีรสขมปร่าในใจที่เธอเองก็ไม่เข้าใจ เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าสิ่งขมขื่นที่เธอได้พบเจอเมื่อเร็วๆนี้มีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเจียนอีหลิง ในโทรศัพท์ของโม่ชีวินเป็นภาพที่เธอเพิ่งถ่ายและฉินชวนก็กำลังยิ้มอย่างสดใสในภาพนั้น และรอยยิ้มสดใสของเขานั้นมุ่งตรงไปยังเจียนอีหลิง เธอแค่กดปุ่มชัตเตอร์อย่างกระอักกระอ่วนและบันทึกภาพฉากนี้แต่ลึกลงไปในใจ เธอหวังว่าจะได้พบหลักฐานว่าพวกเขาไม่ได้สนิทสนมกันในภาพที่หยุดค้างนี้ แต่ยิ่งโมชีวินเฝ้าดูนานเท่าไหร่ข้อเท็จจริงก็ยิ่งไปในทิศทางที่เธอไม่ต้องการ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ความตื่นเต้นที่มีให้กับชายหนุ่มต้องจบลงแบบนี้ โมชีวินเหม่อลอยอยู่บ้างเมื่อไม่นานมานี้ เธอพบรูปภาพนี้ในอัลบั้มของเธออีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องนี้ยุ่งเหยิงอยู่ในใจเธอ ชูชาเดินตามหลังโม่ชือวินและก็เห็นโทรศัพท์มือถือของโม่ชือวิน ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เจียนอีหลิงเหรอชูชาจำได้ในพริบตา โม่ชือวินพบว่าชูชาอยู่ข้างหลังเธอจึงรีบเก็บโทรศัพท์มือถือ ให้ฉันดูอีกหน่อยดูเหมือนว่าฉันเคยเห็นผู้ชายคนนี้มาแล้วชูชายื่นมือออกไปขอโทรศัพท์มือถือของโม่ชือวิน ไม่มีอะไรโม่ชือวินไม่ให้โทรศัพท์แก่ชูชา ไม่ชายคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่มาที่โรงเรียนของเราตอนปัจฉิมนิเทศฉินชวนใช่เขาคือฉินชวนชูชายังคงจำชายในภาพได้ โม่ชือวินไม่ตอบ ชูชามีสีหน้าแปลกไปทำไมเจียนอีหลิงและฉินชวนถึงนั่งอยู่ด้วยกันมีอะไรที่ยุ่งยากเกี่ยวกับพวกเขาสองคนเหรอเจียนอีหลิงตกหลุมรักตั้งแต่เด็กเหรอ โรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวไม่อนุญาตให้มี puppy love แม้ว่าจะไม่มีข้อห้ามอย่างชัดเจน แต่ครูจะคอยบอกจากด้านข้างว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนในระยะนี้ก็คือการเรียน ไม่อย่าพูดเรื่องไร้สาระ โมชีวินไม่ชอบคำจำกัดความของชูชาที่ให้คนทั้งสองนี้ในฐานะเพื่อนชายและเพื่อนหญิง ไม่ชีวินไม่ว่าสองคนนี้จะถูกหรือผิด แต่ถ้ารูปของเธอถูกส่งออกไปใครบางคนต้องคิดว่ามีปัญหากับสองคนนี้แน่ คำพูดของชูชาทำให้โมชีวินชะงัก ชูชายังคงชักชวนมาภาพโดยไม่พูดอะไรเลยดีกว่าไม่มีการกล่าวหาภาพถ่ายเป็นของจริงและเธอก็ไม่ได้ตัดต่อภาพเรากำลังแสวงหาความจริงจากข้อเท็จจริง ชูชาเห็นโมชีวินเริ่มลังเลและตัดสินใจที่จะยุให้หนักขึ้นทำไมเธอไม่ส่งรูปมาให้ฉันล่ะไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับเธอที่จะส่งรูปที่เธอถ่ายให้เพื่อน ส่วนว่าจะโพสต์มันอย่างไรก็เป็นเรื่องของฉันเธอเห็นด้วยไหม puppy love ความรักวัยรุ่นความรักในแบบที่ฉาบฉวยมาเร็วและไปไว ตอนที่สองร้อยสี่สิบสามเปรียบเทียบโมชือวินและเจียนอีหลิง หนึ่ง โมชือวินสั่นคลอนแล้ว การแสวงหาความจริงจากข้อเท็จจริงของชูชาได้ปัดเป่าจิตวิทยาที่น่ารังเกียจดั้งเดิมของเธอทิ้งไป สิ่งที่ชูชาพูดนั้นไม่ผิดแม้ว่าจะโพสต์รูปถ่ายแต่พวกเธอก็แค่ส่งรูปถ่ายและรูปถ่ายที่ส่งไปนั้นก็เป็นของจริง เมื่อการคิดแบบนั้นทำให้เกิดความสบายทางจิตใจโมชือวินจึงทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอส่งรูปถ่ายไปให้ชูชา หลังจากที่ชูชาได้รูปถ่ายแล้วเธอก็เข้าไปที่ฟอรัมของโรงเรียนในทันทีเพื่อสร้างโพสต์ เจียนอีหลิงที่ได้กลับมาที่โรงเรียนไม่รู้ว่าการพบปะกับฉินชวนจะเกิดเป็นเรื่องเข้าใจผิด สำหรับเธอแล้วยังมีเรื่องอะไรต้องทำอีกมากมาย แม้ว่าการผ่าตัดของเจียนหยุนน่าวจะเสร็จสิ้นแต่โครงการของแม่ของฉินชวนและโครงการของท่านผู้เฒ่ายังคงรออยู่ตรงหน้าเธอ ในเวลาเดียวกันครีมของเธอก็จะเริ่มการทดลองทางคลินิกด้วยเช่นเดียวกัน เจียนอี้หลิงใช้เวลาในชั้นเรียนไปกับงานต่างๆและไม่มีเวลาว่างที่จะจัดการกับมุมมองของคนอื่นที่มีต่อเธอ อี้หลิงดูที่ฟอรัมสิมีคนโพสต์เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเธออีกแล้ว หูเจียวเจียวรู้สึกไม่พอใจแทนเจียนอีหลิงอยู่บ้างเห็นได้ชัดว่าเพื่อนร่วมโต๊ะเธอยุ่งอยู่กับการทำงานของตัวเองทุกวันแต่ทุกคนก็มักจะวิพากษ์วิจารณ์เธอนี่ไม่ยุติธรรมอย่างยิ่ง ดูเหมือนว่าตั้งแต่เจียนหยุนน่าวได้รับบาดเจ็บเจียนอีหลิงก็ถูกมองว่าเป็นสัตว์ประหลาด แม้ว่าข้อเท็จจริงจะได้รับการชี้แจงในภายหลังแล้วแต่ก็ยังมีคนที่อยากจะกัดเจียนอีหลิงเพื่อพิสูจน์ว่าความเห็นก่อนหน้านี้ของพวกเขานั้นถูกต้อง เจียนอี้หลิงเห็นว่ามีโพสต์ยอดนิยมอีกสองโพสต์บนฟอรัม เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับโม่ชื่อวิน เทพธิดาเชิ่งหัวได้รับรางวัลการแข่งขันฟิสิกส์อีกครั้งเปิดเผยผลงานที่โดดเด่นของเทพธิดาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เนื้อหาในโพสต์นี้เป็นผลงานที่โดดเด่นมากมายที่โม่ชื่อวินทำไว้ในสามปีของโรงเรียนมัธยม ไม่เพียงแต่ผลการสอบตามปกติเท่านั้นที่นับว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดแต่ก็ยังได้รับรางวัลจากการแข่งขันต่างๆอีกด้วย ยกเว้นการแข่งขันเคมีที่ได้รับรางวัลสูงครั้งล่าสุดเท่านั้นการแข่งขันอื่นๆเกือบทุกด้านล้วนมีชื่อของโม่ชื่อวิน ไม่เพียงแค่นั้นโม่ชื่อวินยังได้รับรางวัลกระโดดสูงและกระโดดไกลในการแข่งขันกีฬาของโรงเรียนและรางวัลเย็บปักถักร้อยเยาวชน ผู้โพสต์ให้บทสรุปสุดท้ายของโม่ชื่อวินก็คือการพัฒนารอบด้านทั้งด้านคุณธรรมสติปัญญาพลศึกษาและศิลปะ ความคิดเห็นด้านล่างนี้ก็ยังเป็นคำชม แม้ว่าจะเคยมีเหตุการณ์ที่เหอเจียนจุนสร้างปัญหาในโรงเรียนมาก่อน แต่เมื่อเทียบกับผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมของโมชื่อวินแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าแม้จะมีพ่อเช่นนี้ โมชื่อวินก็ยังคงสามารถประสบความสำเร็จได้นี่นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เรียนไม่ดีพอในโรงเรียนโมชื่อวินเป็นแบบอย่างของพวกเขาโดยไม่ต้องสงสัย โพสต์ยอดนิยมอีกเรื่องก็คือเรื่องเกี่ยวกับเจียนอีหลิง แม้ว่าเธอจะไม่ได้ผลักเจียนหยุนน่าวแต่เจียนอีหลิงก็ยังคงสร้างความอับอายให้กับโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัว หลังจากคลิกเข้าไปก็จะเป็นภาพของเจียนอีหลิงในภาพนั้นเจียนอีหลิงและฉินชวนกำลังนั่งอยู่ด้วยกันในร้านกาแฟพูดคุยและดื่มกินดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาก เนื่องจากฉินชวนมาที่โรงเรียนมัธยมเชหวงเพื่อให้คำบรรยายและทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายในตอนนั้น ทุกคนจึงยังจำเขาได้และรู้ว่าเขาไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างเขากับเจียนอีหลิง ถ้าดูแค่รูปถ่ายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นข้อความด้านล่างที่น่าตื่นเต้นกว่า ข้อความเป็นเหมือนบทความที่เขียนบรรยายว่าเจียนอีหลิงอาศัยความมั่งคั่งและอำนาจของครอบครัวสร้างความสัมพันธ์กับฉินชวนอย่างไร และทั้งสองได้พบปะกันอย่างไร ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนพัฒนาไปอย่างไร ในคำอธิบายนี้เจียนอีหลิงเป็นลูกสาวเศรษฐีที่ต้องการเลี้ยงเด็ก ฉินชวนเป็นคนที่ยอมสละหน้าตาเพื่อความก้าวหน้าทางอาชีพการงานของเขา และเนื่องจากเจียนอีหลิงยังเด็กคำอธิบายนี้จึงทำให้เหมือนกับว่าเจียนอีหลิงนั้นน่ารังเกียจและไร้ยางอาย ตอนที่สองร้อยสี่สิบสี่เปรียบเทียบโม่ชือวินและเจียนอีหลิง สอง หูเจียวเจียวรู้สึกรำคาญเป็นอย่างมากกับคำอธิบายนี้คนนี้เป็นคนแบบไหนกันทำไมเขาจึงพูดราวกับว่าเขาได้ประสบมาด้วยตัวเอง เจียนอี้หลิงยังคงอ่านโพสต์นี้เธอไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับฉินชวนมากเกินไป เนื้อหาของโพสต์เป็นสิ่งที่เธอไม่อยากเห็นเป็นอย่างมาก หวังเซี่ยงจ้งเดินมาในเมื่อเขาก็เห็นเนื้อหาของโพสต์ที่น่าสนใจของวันนี้ บางครั้งมันก็เจ็บปวดจริงๆที่ต้องมีการเปรียบเทียบบางคนเก่งทุกเรื่องและมีความสามารถหลากหลายพวกเขาไม่เพียงแต่ดูดีแต่ยังมีผลการเรียนที่ดีมีพัฒนาในหลายๆด้านอีกด้วย แต่บางคนก็ทำอะไรไม่ได้เลยสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ก็คืออวดความร่ำรวยของตัวเองได้ทุกวันแม้ว่าพวกเขายังเด็กพวกเขาก็เรียนรู้วิธีไล่ล่าดาราดังและตกหลุมรักตั้งแต่เล็ก โพสต์ของเจียนอีหลิงและโม่ชือวินถูกวางเคียงข้างกัน ทำให้เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจน โม่ชือวินเป็นตัวอย่างสำหรับทุกคนที่จะเรียนรู้ และเจียนอีหลิงก็เป็นสื่อการสอนเชิงลบอย่างไม่ต้องสงสัย หูเจียวเจียวโต้กลับด้วยน้ำเสียงรำคาญ หวังเซี่ยงจ้งอีหลิงเพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันเคมีอย่าทำเป็นความจำเสื่อม ฉันได้ยินมาว่าผู้ชนะการแข่งขันจะได้พบกับคนที่สำคัญมากหากชนะการแข่งขันครั้งนั้นฉันคิดว่าเป็นเพราะคนบางคนใช้เงินเพื่อซื้อตั๋วเข้าชม เพื่อให้คนในครอบครัวของพวกเขาได้พบกับคนมีอำนาจและอิทธิพลถูกไหม หวังเซี่ยงจ้งไม่ได้เรียกชื่อใครหรืออธิบายเขาแค่คุยแบบเปรยๆทำให้ตนเองไม่มีความผิด เจียนอี้หลิงหันหน้ามองไปที่หวังเซี่ยงจ้งพร้อมกับเตือนด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย ดูแลตัวเองให้ดีน้ำเสียงนั้นนุ่มนวลเป็นธรรมชาติแต่ดวงตาเธอนั้นแข็งกร้าวพอสมควร โอ้เธอกำลังขู่ฉันเหรอเธอกำลังรังแกคนอื่นงั้นเหรอเสียงของหวังเซี่ยงจ้งเต็มไปด้วยความรังเกียจเดียดฉัน เจียนอี้หลิงไม่พูดกับเขาต่อ ระฆังชั้นเรียนดังขึ้นและหวังเซี่ยงจ้งก็ต้องกลับไปยังที่นั่งของตนเอง ในฟารัมมีคนหลายคนที่มีความคิดเห็นที่คล้ายกับหวังเซี่ยงจ้ง โม่ชือวินสมควรได้รับการยกย่องเป็นเทพธิดาเธออยู่โรงเรียนมาสามปีแล้วความโด่งดังและชื่อเสียงที่เธอสะสมมานั้นดีมาก เจียนอี้หลิงไม่แปลกใจหรือกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้โม่ชือวินเป็นตัวละครในผลงานต้นฉบับอยู่แล้ว เจียนอี้หลิงไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโม่ชือวินและฉินชวน แต่เนื่องจากสองโพสต์ของวันนี้ทั้งสามจึงถูกนำมาวิพากษ์วิจารณ์ร่วมกัน เจียนอี้หลิงติดต่อกับคนบางคนจากรายชื่อติดต่อในโทรศัพท์ของเธอและบอกเขาว่าเธอต้องการลบโพสต์ที่เกี่ยวกับเธอในฟอรัมของโรงเรียน ในอีกด้านหนึ่งเจียนหยุนเฉิงก็เห็นโพสต์เกี่ยวกับเจียนอี้หลิง หลังจากที่ใจหวินเชิงทำให้ตกตะลึงในครั้งนั้นเจียนหยุนเฉิงก็เริ่มให้ความสนใจกับฟอรัมของโรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัว แน่นอนว่าเขารู้ว่าชายในรูปถ่ายนั้นก็คือฉินชวน เขาขมวดคิ้วฉินชวนควรจะสอนบทเรียนให้เซี่ยวหลิงจบไปแล้วทำไมทั้งสองต้องมาเจอกันในร้านกาแฟอีก แต่ประเด็นคือเนื้อหาของโพสต์นี้มีเจตนาร้ายต้องการที่จะใส่ร้ายเจียนอีหลิง เจียนหยุนเฉิงโทรระหว่างประเทศถึงฮั่วววี ทันทีที่มีการเชื่อมต่อสายฮั่วววีก็พูดขึ้นมาก่อนนายน้อยเฉิงฉันรู้ว่าทำไมนายถึงโทรหาฉันโพสต์ของเซี่ยวหลิงใช่ไหมฉันเห็นมันเมื่อกี้นี้เองฉันได้เฝ้าระวังตั้งแต่นายบอกฉันครั้งที่แล้ว ตราบเท่าที่ระบบของฉันได้รับข้อความใหม่กับ keyword อีหลิงนี้ฉันจะได้รับการแจ้งเตือนในทันที ระบบของฮั่วววีจะดึงข้อมูลเกี่ยวกับเจียนอีหลิงทางอินเทอร์เน็ตโดยอัตโนมัติเขาทำให้ระบบทำการการคัดกรอง และจากนั้นก็จะพิจารณาว่าเกี่ยวข้องกับข้อมูลของเจียนอีหลิงหรือครอบครัวของเจียนหยุนเฉิงหรือไม่ก่อนที่จะส่งถึงเขา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมครั้งสุดท้ายที่เจียนอีหลิงถูกตั้งค่าหัวบนเว็บมืดเขาจึงรู้เป็นคนแรก ตอนที่สองร้อยสี่สิบห้าลบโพสต์จนฟอรัมพัง ฮั่วววีพูดเร็วมากกระทั่งเจียนหยุนเฉิงยังได้ยินเสียงของการพิมพ์ที่รวดเร็วบนแป้นพิมพ์ขณะที่เขาพูด ทำไมนายไม่จัดการกับมันล่ะน้ำเสียงของเจียนหยุนเฉิงดูเหมือนจะทนไม่ได้อยู่บ้าง นายน้อยเฉิงนายคิดว่าฉันไร้ประสิทธิภาพเหรอ แต่นายบอกว่าระดับการรักษาความปลอดภัยของฟอรัมของโรงเรียนมัธยมเชิงหัวนั้นต่ำมาก มันต่ำมากใช่แค่ใช้นิ้วโป้งเท้าทั้งหมดก็เสร็จได้แล้วแต่ใครกันบอกฉันทีว่าทำไมฉันต้องมาพบกับโปรแกรมเมอร์อัจฉริยะคนอื่นอีกในตอนนี้ นายเจออะไร แปลง่ายๆในขณะที่ฉันเข้าไปแตะของน้องสาวนายฉันเจอแฮกเกอร์คนอื่นและตอนนี้เรากำลังทำสงครามกัน ตอนนี้ฮั่วอวียุ่งมากชนิดที่ไม่สามารถหยุดได้เลย เจียนหยุนเฉิงไม่ได้เร่งรัดเขาหลังจากอดทนรออเป็นเวลาอีกห้านาทีเขาก็ได้ยินอีกฝ่ายตะโกนขึ้นมาอีกครั้ง อะไรกันวะ นายแพ้เหรอ นายน้อยเฉิงนายต้องไม่สงสัยฉันแบบนั้น ถ้างั้นนายชนะละสิ นั่นก็ไม่ใช่ แล้วนายตะโกนทำบ้าอะไร เราทั้งคู่ไม่มีใครชนะหรือแพ้เพราะฟอรัมของโรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัวพังลงจากมือของพวกเรา เจียนหยุนเฉิงบอกกับฮั่วววีอย่างเด็ดขาดว่านายถูกกำหนดให้กู้คืนมันให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมง ไม่นายน้อยเฉิงมันไม่เป็นไรเลยถ้าฟอรัมล่มมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เหรอโพสต์ของน้องสาวนายก็จะไม่มีคนเห็นอีกต่อไป อย่าพูดมากทำอะไรสักอย่างสิ ก็ได้ฮั่วอวียอมตกลงด้วยทั้งน้ำตาแต่ในใจเขากำลังสาปแช่งทำงานทำงานทำงาน บีบบังคับพนักงานที่แสนจะยอดเยี่ยมอย่างเขาอย่างโหดร้าย ช่างไร้มนุษยธรรม เขาแอบแช่งอีกฝ่ายว่าขอให้นายน้อยเฉิงไม่มีวันได้แต่งเมีย ในที่สุดฮั่วววีก็ลบโพสต์ได้สำเร็จและตั้งค่าสิทธิ์ไม่ให้ผู้แสดงความคิดเห็นสามารถแสดงความคิดเห็นได้อีกต่อไป หลังจากที่ฟอรัมของมหาวิทยาลัยล่มชิวหยีเจนก็เห็นเนื้อหาของโพสต์ ตอนนี้เธอเสียใจมากเธอไม่สามารถไปโรงเรียนได้อีกต่อไปเธอไม่สามารถแม้แต่จะออกไปนอกประตูได้ แม้ว่าชิวลี่เย่าจะห้ามไม่ให้มีการเผยแพร่ข่าวที่เกี่ยวข้องกับเธอในโรงเรียนแต่ก็ยังไม่มีวิธีใดที่จะเปลี่ยนความเป็นจริงของคดีความข่มขู่คุกคามและทำร้ายร่างกายได้ ทันทีที่ชิวหยีเจนซึ่งถูกพ่อขังไว้ในบ้านเห็นโพสต์ยอดนิยมล่าสุดในฟอรัมของโรงเรียนมัธยมสิ่งที่เธอคิดขึ้นมานั้นก็แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับของนักเรียนคนอื่นๆเมื่อเห็นโพสต์ของโมชิวินเธอก็คิดที่จะขอความช่วยเหลือจากอีกฝ่าย ชิวหยีเจนเรียกโมชิวินชิวินช่วยฉันด้วย เธอต้องการให้ฉันช่วยเธอยังไง โมชิวินอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ล่าสุดในครอบครัวชิวซึ่งโรงเรียนห้ามไม่ให้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ในฟอรัมของโรงเรียน ให้ฉันยืมเงินหน่อย หลังจากที่เธอเจอเหตุการณ์นี้อดีตพวกพ้องของเธอต่างก็พากันแยกทางจากเธอ ด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่สามารถหาคนมาช่วยได้ เพื่อนพ้องดื่มไวน์และกินเนื้อพวกนั้นเชื่อถือไม่ได้ดังนั้นเธอจึงคิดพึ่งพาโมชิวิน ในใจของชิวหยีเจนโมชิวินนั้นแตกต่างจากคนอื่นๆพี่หญิงชิวรู้ไหมพี่ให้ฉันทำอย่างอื่นได้แต่เงินฉันไม่มีจริงๆสถานการณ์ของโมชิวินนั้นไม่ยอมให้เธอหยิบยืมเงินให้ชิวหยีเจน แต่ไม่ใช่ว่าเธอเพิ่งได้รับรางวัลการแข่งขันฟิสิกส์มาเหรอ ชิวหยีเจนเพิ่งเห็นมันในโพสต์ รางวัลแค่ สองพัน หยวนเอง รางวัลการแข่งขันทั่วไปไม่ได้ตั้งไว้สูงมากมายนักสองหรือ สามพัน หยวนก็ดีมากแล้ว การแข่งขันเคมีครั้งล่าสุดนับเป็นข้อยกเว้น สองพัน หยวนก็ไม่เป็นไร ตอนนี้บัตรทุกอย่างของชิวหยีเจนถูกพ่อของเธอระงับไว้และเธอไม่มีเงินติดตัวเลย สองพัน หยวนดีกว่าไม่มีอะไรเลย โม่ชีวินลังเลพวกเธอกำลังจะขึ้นศาลยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องการเงิน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้